นี่นะครับแค่ไข่หนึ่ง
โอ้ยจักสิว่าจังไดเด้อบาน
อลังการเนี่ยครับเห็ดผู้หน่อยนี่ เห็นอีกบ่อหนึ่ง้
โอ ยหยังเลยคือสิโพดแท้ พ่อ
เพิ่งเข้าดงครับย้ายลงมาพี่วันหนึ่ง
มาเลยจ้า
ไอ้นี่
พี่เด็กเสือใหญ่มันอยู่พี่หน้าไม่วิน
ครับ
แม่โอ
จัดการครับ
้ย
อีก
อุ้ย
เรียงลายสายเลย
อุ้ย
จัดหนึ่งหนึ่งจัดเลยนะครับอ่ะไล่ไปเลยหนึ่งหนึ่ง
บอกเพิ่นอยู่ว่าจะตกเด้อเพิ่นโอเคเพิ่นว่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาพอกับบ้านวิ่งกับน้องหนึ่งในเสาร์ที่แดงหนึ่ง
ในเสาร์ของวันอาทิตย์จ้าตรงกับวันที่หนึ่งนะจ้าเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้ก็เป็นมือมานของไผหลายๆคนนะครับผมวันนี้เฮาขึ้นเขาเก่านะครับแต่ว่าเปลี่ยนหม่องใหม่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ขึ้นผู้เป็นคำบากนะครับวันนี้ผู้บกเป็นคำบากอยู่ในเขตตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับมื้อนี้สิได้สิมานเฮ็ดหยังเนี่ยเนาะ
จ้ะ
หลังจากเมื่อวานขึ้นภูสองตาดเนาะอยู่ทางหลังนี่แหละตรงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
สิได้สิมานเฮ็ดหยังเนี่ยนะครับก็มา
นี่ไอวินพอแล้ว
ผึ้งแดงขาลายนะครับ
สวยๆเลยจ้ะดอกแรกแหกมันเหมือนนี่
ครับ
อุ้ยสวยงามแฮงไอวินคุณนะ อุ้ยเห็นละโงกดง
อยู่ในหกหกพี่นะครับสามบนหนึ่ง
แม่นจ้ะอุ้ยมาไอวิน จูมันก็ใหญ่ได้ใจแท้
สีเป็นสีเขียวใบตองอ่อนนะครับ
บางทีละ
ละโงกดง
สอง สองดอกเต็มกำ ดอกสามบาทนี่ไอวิน
เอกลักษณ์เป็นสีดอกใหญ่นะครับ
โอ้ยดอกนี้ คนนะพอดีงามเนาะ คน เออีก
อีกครับ อีก
อุ้ย
เรียงลายสายเลยครับ
มาแล้วจ้ามาแล้ว ฝุ่นเสียงรถพี่น้องเพิ่นก็อยู่ไกลๆนี่เลยวิ
คนก็ขึ้นมาหลายได้ครับมื้อนี้เนาะ
หลายแห่งอยู่เนาะ
แม่นเลยจากสองตาดขึ้นมานั้นทางยากแน่ได้ครับ
แม่นจ้ะ
จะมานำกันก็เข็นรถดันรถซอยกันนะครับ
ถ้ามาหลายคนจังขึ้นง่ายแน่เนาะ
แม่น
เพราะว่าถ้ามาผู้เดียวนี่ยากเติบอยู่ดอก ฝุ่นเสียงรถพี่น้อง
ขึ้นมาพี่บนหนึ่ง
อืมอยู่นี่อีกจ้าอุ้ยนี่ได้อีกนี่
ใช่หนึ่ง
นี่เด้นี่นี่ นั่น
ใช่แน่
นี่เด้ เห็นปะ โอ้ย
อยู่ในหล่องไม้พยุงเกนหลอนนะครับ
สามสี่จูมเนาะไอวินเนาะแต่ละหมองเนาะ
นี่นี่นะครับไม้พยุงนี่ครับ
เอา
เป็นเป็นเกนหลอนเลย
น่ะ โอ้ย ใช่ราคาเพิ่นมาเนี่ย โอ้ยวินเลย มวนคักเด้วันนี้ นะ
นะครับ เป็นกอบเป็นกำ
โอ้ตา นี่แต่ขัดงามๆเนาะ
ตาหนึ่งอยู่รถนะครับบ่ทันได้ใส่เห็ดอยู่เนาะ
จ้ะ มาเลยจ้ายายมาเลย
ย้ายมาพี่วันหนึ่ง อยู่นี่หานะครับ
อุ้ย
จัดหนึ่งหนึ่งจัด
จีมเป็นจีมเลยมือนี้ไอ้วินเอ๋ย
เป็นแถวเป็นแนว หลุนกันเบิ่งครับสิพอหมู่ใหญ่บ่
เพราะว่านี่ก็เริ่มมาหาหกหาหกแล้วได้หน่อยวินเนาะสามสี่หาหกอะ
แม่น ก็จำนี่ก็เก็บคือเก่าครับ
อุ้ยดอกเดียวลงหนึ่งเก่า
ม่วนอยู่เด้ครับ
<laughs>
อ่ะนี่นะครับ
อืมนี่จ้ะ
ผึ้งแดงขาลายครับบัด
เนียน นี่อุ้ยเห็นเลยวินบาทนี่มูเพื่อนพุ่นเป็นแดงๆอยู่พุ่น
เป็นหมู่เลยนะ
พุ่นอีกพุ่น นี่
แม่งสิตอมเพิ่นเด้อครับพี่มาพี่ก่อนหนึ่งนึง
โอ้ย พุ่นไอ้วินเป็น เป็นสั้นเลยบัดนี้
อ๋อมันเป็นคอนโดบ่
มันเป็นคอนโดนี่นี่เอานี่ก่อนนี่
ใช่ไร
นี่อีกนี่อีกแง้มแง้มแง้มมาอีกน้อยนึงนี่ เอาเอาทั้งหลังพุ่นมานี่
ใช่นี่นี่
นี่ละอย่างนี้ละ โอ้ยเก็บเอา ขาเพิ่นอยู่เลย นี่ดินี่แม่
ได้ไปทางไหนบ้าน
พี่อยู่ข้างหลังพี่ อีกจ้ะ
ทางใดทางหนึ่ง
พุ่นแม่งตอมเสี่ยวอยู่พุ่น
ครับยางมาเบิ่งนะครับลักษณะ เพิ่นเกิดโอ้นี่เด้น้องนึงนี่ยางไปใส่ก็เห็นเด้นี่
ตัวนี้ พี่ก็แม่นพี่ มีอีกนี่
มันใหม่ๆเลยเด้
พี่อีกไอ้วินพี่
ไปละ
นี่เด้นี่ นี่อีก โอ้ย เอาแล้วบาทนี่ พุ่นอีกพุ่น นี่ ข้างหลังไอ้วินอีกพุ่น
ถึงเอาขาเพิ่นครับ
เดี๋ยวไอ้วินเนี่ยเห็นบ่
ใช่
นี่เห็นมัน เห็นมั้ย
ใบใหม่เพิ่นยังหนาอยู่เนาะ
เมียนจะเพิ่นยังบ่ทันใหญ่แห้งวันไหนเนาะ
หนึ่งดอกหนึ่งเก็บนะ
นี่เดี๋ยวไอ้วินเห็นบ่น่ะ นี่แน่เห็นบ่
ใช่แล้วหนึ่ง
นี่
อ่ะเก็บมาเบิ่ง
นี่ อ๋อ ตัวนี้ละโงกเกิดแจมู โอ้ย โอ้ยเนาะขากะยาวอยู่ได้อยู่ทางไต่พุ่นเนาะ
อืม นี่น้องหนึ่งมัน
เห็ดผึ้งดำจ้ะ นี่
ทางเพิ่งเขาน้อยนะครับแต่ว่า
เจอพึ่ง พึ่งเขาหน่อย
ดอกว่าแม่นเขาดง
พึ่งเขาหน่อยดอกใหญ่จ้ะ
ครับ
อีก
เขาดงบนท่านเห็นอยู่เนาะอยู่นี่เนาะ
เมียนจ้ะ
ช่องตาลว่าเห็นช่องดอกครับกับห้อยเขียเต็มเลย ครับเห็นบ่ครับ
อืม นี่ก็แม่น
ผู้จองวังช่องเสมือนก็หลายเนาะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
แต่ว่ามันนี่ก็สิเปื่อยไปแล้วละ
เพิ่นสีเหลือมเบิดเนาะเพิ่นสีเหลือมไหวจ้ะ
ทางผู้บกมันคำบากนี่กำลังออกนี่เพิ่งแดงมาหนึ่ง
เมียนจ้ะ
นี่ครับพึ่งข้าว
เกิดเป็นหมูอยู่ได้หน่อยวินเนาะ
นี่
นี่อีกนี่
แต่ละหนึ่ง
นี่เด่น
เรื่องรสชาติมันต้องว่าถึงนะครับสุดยอดเลยเพิ่งเขา
เหลือวางกระตาทับเพิ่นตัวละไอ้วินนี่อีกนี่
เพิ่งแดงมันหันอาจจะบ่ชัดปานใดนะน้องหนึ่ง เก็บนำกันกับพี่น้องเป็นหลายนะครับ
อืม
เอาเพิ่งดำเกียรตัวโอ้เพิ่งเขาครับนี่น้องหนึ่งนั่น
ใช่เอา
นี่เปิดไว้ให้นะ ครับ
นี่ไอ้วินหนึ่งเนี่ยเนี่ย หนึ่งหนึ่งว่าเป็นแมนนี่นี่ดิ น่ะอุ้ยสองดอก
ผ่านตัวขนาด
สาม อืม โอ้ยคุณน่ะ
ครับ ใหญ่ขนาดนะครับผมนี่
อืม งูใหญ่ๆเป็นเงาเป็นโกเด้อจ้ะคุณ พี่ โอ้ย
สองเป็นสีขาวๆเลยครับบอกอีกทีหนึ่ง
มันสอน
มันเป็นดอกผึ้งขาวดงนั่นหนึ่ง
นี่จ้ะเพิ่นถือหมองงามเนาะ
อีกบ่โดนครับนี่ผู้โบกนี่ก็ได้ผึ้งขาวดง
โอ้ยจักสิว่าจังไดเด้อบาน
อลังการเนี่ยครับเห็ดผู้หน่อยนี่
ดอกก็งามเนาะ
ขนาดพี่น้องก็หลายกันนะครับมื้อนี้นั่นหนึ่ง
หลายแห้งจ้ะหลายอีหลีพุ่นละน้อยวินเนาะ
ปีนี้หลายอีหลีครับสุปีนั่น เงียบเลยครับมายามไรก็ได้ ปีนี้มีแต่ทับมานอนเฝ้าเลยนะครับ
เฮ้ย พี่ไอวินทั้งขางน้องนึงพี่อีก มูละตาเบิ้งไอวินเพิ่นเขาหน่อย น้องนึงสิม่วนขนาดเลย
รสชาติดีขนาดได้ครับ
พอดีดอกก็กำลังงามเนาะ
แม่น
นี่ เมียนได้ดิ เอาพี่อีก
จุดสังเกตใหม่ๆมาพอที่แรกนี่เพิ่นสิมี
นี่ไอวิน แม่งอีหยังบุนี่ตอมเนาะเอานี่เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งนี่
แมงไหม้ แม่น เออ
นี่ดิ บ่เห็นนี่เขาก็เห็นว่าหัน
นี่จากดอกแหละครับ
มีจักดอกมีจักดอก
บ่ต้องนับดอกเลย เพิ่งเขาห้อยยองมาเอาปีกายนั่นเปื่อยเบิดนั่นหนึ่ง
เมียนจ้ะ เธอเสียดายเนาะ
มาบ่ถึกช่วง
มันเป็นยังไงวินเพิ่นแทนเพิ่นเขาหน่อยให้แล้วนี่ โอ้ยตัดขาจิบๆเลยเด้อจ้ะ
เห็นไหมครับ
โอ้ย นี่ วินนี่ โอ้ยตัวนี้ครับ ไอวินยับมาอีกนิดนึงแซม
เออ
นี่ บุ้ย สามไอวิน นี่ดอกหนึ่ง
ไม่ที่สอง เห็นอีกบ่อหนึ่ง
โอ้ยอย่างเราก็สิโพดแท้ คุณนะ
เป็นเงาเป็นกอมันผึ่งเขาโดงย้ายไปอีกได้หนึ่งหนึ่งทางหนา
โอ้ย ได้เลยจ้ะได้เลยให้เพิ่นย้ายมาเลย
อืม อันถึงหัวก็ย้ายมาอีกแล้วครับกำลัง
หน่อยกำลังหน่อยตบๆเลย ใส่อีก
พี่พี่
วันนี้นี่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 เอาตัวนี้ก่อน เอานี้ก่อนแล้วก็เอานี่ด้วย
นะครับเบื้องหลังดอกเพิ่นชัดๆโอ้
อู้ไอวิน โอ้ย
เหงาเลยนะครับเห็นไหมครับ
โอ้พี่
เห็นแต่หัวเป็ดลัดเป็ดแหลดอ่ะไล่ไปอีก
พี่ เอาตัวนี้ก่อนไอวิน นี่ โอ้ย
ตัวนี้สีเป็นคงเดิมบ่หนึ่งหนึ่งแกงแล้ว
สีสิออกเหลืองๆหน่อยๆพี่ แต่ว่าสีบ่สีดำเนี่ยนี่เด้อจ้ะ
เวลาถือความห่อนสุกแล้วเนาะ
เอา เรียบร้อย หัวก็หลุด
อันนี้บาน
ผึ้งแดงจ้า
เกิดน้ำกันในยุ่งตอมอยู่นะครับ
เอ้ย บ่ขึ้นไอ้วินบ่ขึ้น <laughs> นี่
ใช่แล้วนี่
นี่เด้นี่ แล้วมาอีกจักน้อยนึงนี่
เป็นดอกอยู่นี่
นี่
กำลังนั่นหนึ่งมืออื่นนี่สิร้ายค่ะกี่เด้
สองสามดอกอยู่ คนบ่อยวิน
คนมาแล้วนี่เฮ็ดนี่ก็สิพอได้เลี่ยมอยู่ดอกครับ
พอเพิ่นออกหมู่ใหญ่เนาะ
นี่ ครับ
โอ้ยเห็ดเอียงบ่แม่นเห็ดขัดใส่แท้วิน
เพิ่งเขาแล้วครับขากแหง เป็นหัวจิตไตนะจึงไปแยกออกนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ว่ามีกระตามาน้ำหลดอยู่
สองหน่วยอยู่เนาะ
ห่มเพิ่นออกนี่ห่มซี่ได้ครับนี่ ห่มซี่ห่มกอนะครับ ย่างไปหัน
เขาหน่อยวิน
ล่ามขึ้นมาพี่วะ สวนกันมาเลยครับเพิ่งแดงขาลายนะครับเพิ่งข้าวน้อย
โอ้ยพี่เพิ่นเปื่อยเบิดพี่ อืม เขาหน่อยงามคักงามแน่ เพราะมันผึ่งเขาดงเนาะ พุ่นน่ะ ครับผึ่งเขาดงสีซ้ำได้วินว่ะ อุ้ย
ทางนี้บาน
เห็ดละโงกดงคักๆพุ่นน่ะ
ออกคักเด้อครับเบิดหลายชนิดละเฮ็ดคุณภาพนี่เนาะ
จ้ะ
บาน
ตัวนี้เห็ดผึ้งเหลืองจ้าแกงเสียบแกงหวานคือกันนี่หน่อยวินเนาะ แกงแซ่บๆอยู่จ้ะ
ดอกใหญ่แข็งแห้งหมดเลยครับมันจังเหลืองแห้งเนาะ
เมียนจ้ะ เห็ดผึ้งข้าวใหญ่จ้า ไอ
อ๋อ้
ว่าแล้วต้องพ่อ
ผึ้งเขาอีมุม
มาแล้วจ้า
ผึ้งเข้าดงครับ
อ
อีกี
ก โอ้สวัสดีน้ำให้ผึ้งเขาดงอีกบ่อยวิน
ผึ้งเขาหน่อยก็จังหมูใหญ่นึงเนาะ
ตัว จ้ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ก็เป็นแบบนั้น
ว่าได้ถ่ายลายอยู่เลยครับบ้านขนาดแต่ว่าเหลืออยู่จูมาพี่น้องนึง
ตัวมันก็สีคักหน่อยวินเนาะ
นี่ดิจะคักบ่คักแล้วนี่
โอ้ ย
พูด
บานทูเป็นสันเลยบาน
เป็นจังใดน้องหนึ่ง
งามคักเด้อ
อยู่ กล่องอยู่ไกลๆยังเต็มหน้าจอเลยครับพุ่นนะ
อืม
เชิงโพนนี่ครับเหลือจะ ลายจะบานครับเหลือก็แนวนี่ละตูมทางนี้เนาะ
บานเพิ่นนั้นใหญ่แห้งเนาะ
แม่นแต่ว่าขึ้นมาแรกๆนี่ตูมหลายได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่ดิอีกน้องหนึ่ง
โอ้แม่นกำผาบ่แม่นตัวนี้เนาะ
ละโงกละกะ
ผึ้งข้าวน้อยจ้ะ
เขาดงก็เห็นสองดอกนั่นหนึ่งเนาะ
แม่น
เขาหน่อยนี่เห็นหลายอยู่ครับมัน นี่ครับทางนี้กระบาน
บานปล่อยเป็นเสื้อไอ้พี่บานปล่อยเป็นเสื้อ
ทางนั้นในบาน
มาพี่
นี่นะครับจะไข่อย่างหนึ่ง
ก้าวไข่ โอ้
จัดการครับ
ย
พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นผู้มันคำบากแตกบ่ครับ
สอนดี มื้อนี้แตกแด่มื้อนี้
มันนี่บ่เห็นนี่ไผมามันนี่เห็นแท้นะครับ
เฮ้ยขาแข็งเนาะ คุณ ผู้แตก
เมื่อวานสองตาแตก
มื้อนี้ก็แตกอีกหน่องนึงว่าสองตาดบ่อยู่
เปลือกเพิ่นสิบางนี่ครับเพิ่นบ่หน่วยนี่น้ำหนึ่งหนึ่งเห็นบ่นี่
ตัวนี้เพิ่นมื้ออื่นนี่คือบานหน่อยวินนี่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเตรียมเสียนนี่แหละ
แมลงนี่ก็คือ
เตรียมสิโผล่ออกมาแล้วเนาะ
บ่ายๆนี่ก็มื่นตา คำมาก็สวดขึ้นนะครับขายาว
มื้ออื่นเสามาบาน
แม่น
เลี้ยงรับทราบที่ละนี่ พุ่นบานเพิ่นเลี้ยงไปหอดพูนพุ่นในวินนี่
เต็มไม้เต็มมือดีครับ
พุ่นน่ะ เอ
สีได้เสกเบิ้งหนึ่ง ยายกันมาไกลเติบถึงเสกเบิ้ง
ขาว หมู่เดียวกันละวินเนี่ย เพิ่นมาไกลซื่อๆนี่อู้
ยายมัน ถือเคลียร์ได้ครับหมองนี้เลยบ่อันนี้ เลยบ่สดแห้งปานใดเนาะ
นี่แต่พอมันถือสูตรแล้วเนาะนี่เนาะ
ดอกเพิ่น แม่นดอกเพิ่นอยากแตกเนี่ยนะนี่แหละครับห้อยเคลียร์ ไปเบิ่งเบิ่งนั่น
มามามา
แม่นบ่
เมียนเอาลูก
เช็คเบิ่งเบิ่งมีจักจูม
เดี๋ยวเด้อกำลังอุ้ยหลายหลายจุ่มอยู่
หลายอยู่บ่ตรงนึง
หลายจุ่มโอ้
เหยียบเห็ดเด้
บ่เหยียบบ่เหยียบ
จักจูมตรงนึง
สีจุ่มสวยๆมึงนี่
สี่จูมใหญ่ๆเลยนะครับอ่ะไล่ไปเลยตรงนึง
เฮ้ย เอามัน
ลมหรือฝนตรงนึงมันนี้ก็ได้
มันแล้วมันแล้ว
ลมบ่
ล่มล่มไม่วิ่งมันมีฝนดอก บอกเพิ่นอยู่ว่าจะตกได้เพิ่นโอเคเพิ่นว่าอยู่ได้ล่ะ
มันนี้คักกว่าเมื่อวานนี้เลยเนาะ
เฮ้ยเห็นละงูงามแห้งมื้อนี้
ซ้อมตาดเมื่อวานนั้นในโลกลัวๆไปตรงนึง
แม่นจ้ะโลกกลัวๆเมื่อวานนี่
ตูมใหญ่นะครับ
โอ้ย หาไปอีกบัดหา ขอมูละหาจิบดอกพุ่นเช้านี่ก็สิโอ้ยคักละล่ะไอ้วิน พี่พี่ล่ะ พุ่นน่ะ นี่
ไข่เพิ่นตัวนี้เพิ่งไปหนึ่งนึง
นี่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 
ส่วนทางขึ้นนี่ว่าท่านบานคือทางอยู่ส่วนทางผาปืนแตกนะน้องหนึ่ง
บ่แม่นดอกไอ้วินเพิ่นเอาก่อน
ทางผาปืนแตกเพิ่นเอาก้อนมาหนึ่ง
เพิ่นเอาก่อนเลยเหลือปัจจุบันฮะ
นำเห็ดระโงกมามาพออย่างบัด
เอาเพิ่งเขาหน่อยอีกก่อนไอ้วินเดี๋ยวไปหาเห็ดระโงกอีก นี่ เพิ่งเขาหน่อยหรือเพิ่งเขาดงคักแท้พี่
นะครับ มียุงมาตอมเพิ่นอีกเลย ที่แรกมันไม่มีนะครับเนี่ยเมื่อคักเป็นยุงนะครับ
นี่ไอ้วินนี่ถอยหลังน้อยนึง
ใช่เลย
อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่ายับหนาอีกน้อยนึง นี่ นี่อีกข้างหน้าน่ะ เห็นบ่นี่ แล้วก็อยู่ข้างโพ้นอีก
อีกนะครับ
นี่อีก นี่พี่ นี่ผึ่งดำจ้ะ
ว่าเพิ่งทานนะครับ เกิดนำกันเลย
ย้ำมาอีกน้อยนึงไอ้วิน ข้าวน้อย
ถุงข้าวน้อย
นี่ อืม ใส่อีกไอ้วิน
นี่
ยับขึ้นมา พี่ นี่ขึ้นมาอีก
เพิ่งข้าวน้อยคักขนาดครับมื้อนี้
พี่ อุ้ยงามๆเลยเนาะ
ระงกก็มีแน่อยู่นะครับ
จ้ะมีอีกจ้ะ
ครับ จังใดอีกหนึ่ง
เฮ้ยล่ะนึงเห็นแมงตอมอยู่นี่อีกจ้าจูมเพิ่น
ดอกนี้บ่น้องหนึ่ง
จ้ะ
แต่ละหมู่นี่ก็หมู่ใหญ่อยู่เด้อครับ
พี่อีกนี่ แมนเบิดตัวนี้ อยู่ข้างโพ่นพอดีกับวิน พี่ทั้งพี่
เพิ่นจะเป็นเสือครับแล้วก็นั่น
นี่วิน
เพิ่นเกิดนำกันลังเคี้ยวเท่าแล้ว
เสือสัมพันธ์เนาะนี่เราเอาตัวนี้
ทางนี้อีกครับบ้าน
อืมผึ่งดำจ้าตัว
รสชาติดีเลยครับกึดๆเลยดอกเพิ่นสิขายอยู่ค่ะแต่ว่ารสชาติคนละโยชน์กันเลยนะครับพูดด้วยผลอีกดอกหนึ่งน้องหนึ่ง
แน่นเนาะ จ้ะมีอีกนี่เดี๋ยวว่าเป็นแมนบ่นี่
นะครับ นี่นี่ตัวนี้
แมนคือกันตัวนี้
บ่คมบ่เฟือนเลยครับนี่อยากให้ลองคือกันครับ
รสชาติดีจ้า
มันมีหลายครับพิษจะมีหน่อยนะครับ
พิษแต่มีหน่อยเนาะ โอ้ยคนน่ะ
เป็นกอบเป็นกำนี่ครับ ขอบคุณครับ ใส่อีกเนี่ยนึง
เด้
พี่เอาเอาพี่กัน มานี้บาน นี่นี่คาดว่าจะเป็นข้าวกำนะครับแม่นิลีช็อกโกแลตเนาะ
นี่ จ้ะ
เห็ดเพิงกำแล้วก็มาเพิงทาน
ผึ้งดำจ้า
อันนี้ในบ้าน
เขาน้อยเพี้ยนมานี่บุ้ยเบิ่งนี่ ความสมบูรณ์ของเพิ่น เขาน้อยแล้วก็ผึ้งดำ นี่
ดอกสีทอง
ถ้าไปอีกไอ้วิน
ครับ ครับ
อืมผึ้งขาวน้อย
นี่กะผึ้งถ่าน
ผึ้งดำอุ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะ
ทองเป็นสีสีดอกใหญ่เนี่ยนี่สีสีนวลงามเนี่ยครับสีเทาเนาะ
พุ่นน่ะ
มันจะมาเอาผึ้งข้าวน้อยครับ อันนี้เป็นจังได
ท่านี้ได้อยู่พุ่นน่ะ ยังสวยอยู่นี่
อีก
ตัวนี้ได้บ่นี่ไอ้วิน
เออ
นี่ อู้บ่ได้ทองอ่อน
เป็นเสือเนาะ
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวรถขึ้นมาได้อยู่นี่เนาะยังหนึ่ง
เดี๋ยวฟังได้ก่อน
เห็ดละโงกนะครับ ผีทางผีเท่าไรจะ
นี่อีก
นะครับ บางใหม่ๆอยู่นี่สี่เห็นปะ
นี่ สี่อุ้ยระวังเด้อจ้านี่ นี่โบแมนเด้อจ้ะสองอันนี่นั่น
เป็นเกิดนำกัน
ตัวนี้แมนนี่ปลอดภัยหายห่วงเลย
เพราะว่าเป็นโผล่มาเลยเนาะ
นี่ เบิ่งหนึ่งหนึ่งเซียว
แต่ว่าใครช่วงเก็บมาก่อนก็เสกเบิ่งเบิดเลยได้ครับ
หนึ่งเซียวให้เบิ่งเด้อบาดนี้จ้ะว่าเพิ่นเป็นแบบใด
นี่นะครับ
นี่
ว่ามันเป็นเสือสัมพันธ์กันเลยครับละงากกับละโงก
นี่ละจ้ะละงากนี่คือละโงกเด้อจ้ะผู้ใดเก็บกะระวังเป็นที่สุดหน่อยวินเนาะ
แมน อ่านะครับนี่อีก ใส่ความชำนาญความเชี่ยวชาญเนี่ยจักหน่อยอยู่ได้เนาะครับนี่ ที่การเก็บเห็ดละโงกก็ได้ครับ เรื่องพิเศษคือไข่เป็นแล้วนะครับ แต่เป็นแนวนี้ก็สิพ่อหูกันอยู่นะครับง่ายดอกขึ้นมาเบิ่งนี้นะครับ ละโงกนะครับ ย้ายลงมาพี่วันนึง
มาเลยจ้า
ไอ้นี่
พี่เด็กเสือใหญ่มันอยู่พี่หน้าไม่วิน
โอ้ดอกบานเป็น
นี่บ่เป็นหยังเอาจุ่มเพิ่น
นี่นะครับจูมงามอยู่ได้พี่
นี่
ไข่แมนบ่บานนี่
บอแมนจ้าใครนี่ไม่ใช่
อยู่ผู้หน่วยนี่นี่มักแกมกันเนาะ
โอ้ยระวังเนาะ
ต้องเบิ่งดีๆนะครับ
โอ้ยอย่าว่าเด้อไอ้วินสองตาดแห่งคักเด้อ
แม่นมา
แมน บัดเพิ่นออกคักๆนั่นเพิ่นอุ้ยเกิดใส่กันเลยเด้นะ พี่
ไข่นี่เป็นไข่ละงาครับ
แม่นจ้ะ
ตูมเป็นละโงก
ตูมเป็นละโงกบ้านกันละโงกไอ้พี่
แม่นบ่มี
อืม
นี่นะครับวิธีเบิ่งหัวเป็นสีเป็นขาวๆแนวนี้นะครับ ขาวในนะครับแต่ขาเตี้ยแนวนี้ บ่แม่นเห็ดระโงกเนาะน้องนึงเนาะ
จ้ะ
เบิ่งดีๆครับ
ไปต่อมึงอีก
เอาแล้วนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับเอาเห็ดระโงกดอกสุดท้ายแล้วก็ ออกมาหอดทางแล้วนะครับย่างหามานำทางเก็บมานำเรื่อยๆนะครับ มันนี้ส่วนหนึ่งก็ได้ทายเนี่ยบ่ได้ทายเนี่ยนะครับ แต่ว่ามีแต่เห็ดคุณภาพแล้วนะครับมื้อนี้ นี่ครับทางเส้นนี้ขึ้นไป ในผาปืนแตกนะครับเพิ่นเดินไว้ลงมาทางพี่นะครับทางหลังผมนี่ก็ อยู่ห้องพักแวนนี่แหล้วนะครับเพิ่นเดินสำหรับท่านที่ บ่ทันหูนะครับผู้บกนี่ก็สิมีทางแนวนี่แหละครับ ส่วนมากไปก็สิบ่หลงดอกท่านใดที่อยากมาก็ ให้ผู้ที่ชำนาญทางนะครับพามาเนี่ยนะครับผม เพราะว่าป่าดงโหกแห้งเป็นแนวนี่แหละครับ เฮ็ดนี่ก็สิออกไปเบิดแล้วนั่นจังซี่หลากหลายชนิดขึ้นในคลิปนะครับผม ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนึ่งเลยนะครับ สิได้สิมานซ้ำใดนะครับมื้อนี้นะครับหนึ่งก็ มานั่งถ่ายพี่เขาหน่อยนี่ดีอย่างหนึ่งนะครับเอารถขึ้นมานำได้น้องหนึ่งเนาะ
แม่จะได้ว่าทางก็ทางลำบากเลยแหละเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นทางขึ้น
นี่มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้
นี่นะครับ
นี่เห็ดระโงกล้วนๆเลยจ้ะกระตานี่
ตานี่ละโงกล้วนๆนะครับ
แม่นจ้าตานี่สิเป็นเห็ดผึ่งเขาน้อยเห็ดผึ่งแดงขาลายผึ่งดำผึ่งเขากำเนาะ
ตานี่ แม่นนะครับ
ผึ่งเขาดงมีอยู่เด้อไอ้วินสองดอก
เพิ่งเขา เพิ่งเขาดงก็ได้สองดอกเห็นสองดอกนะครับรอจนวิ่งก็บ่เห็นอีกแต่ว่า
แม่นจ้ะ
เพิ่งเขาน้อยนี่หมู่ใหญ่นะครับ
แม่น
นี่ครับละโงกก็เห็นเรื่อยๆนะครับมื้อนี้แต่ว่า สีเหลืองนั่นบ่เห็นนะน้องหนึ่งมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าบานหลายแฮงเนาะ
แม่นเหลืองแดงนั่นบ่เห็นนะครับเพราะว่าเขาบ่ถือดงเพิ่นบ่จักเนาะ
จ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินกับเขาปลาหาเห็ดคือเก่านะจ๊ะมื้อนี้ก็ยังหมานสุดยอดอยู่นะจ๊ะเต็มสองกระตาเฮาเลยนะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ๊ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการขึ้นเขาเขาป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมื้อนี้ก็เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับผม นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแถมก็ยังมีสุดยอดความหมานเลยนะครับมื้อนี้เป็นเห็ดคุณภาพเลยเห็ดระโงกก็มีแต่ตุ่มๆงามๆนะครับกับไข่เนี่ย แล้วก็เห็ดตามที่น้องนึงบอกไปนะครับ เห็ดเผิงเขาน้อยเผิงเขาดง เห็ดเผิงแดงขาลายนะครับผมรวมทั้งเห็ดเผิงดำเผิงทานนะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมือใหม่คลิปใหม่ครับผม